สวัสดี ไดอารี่จัง เราเรียนโรงเรียนยม นี่ก็เพื่อนเรา คนนี้ชื่อ อับดุล ส่วนคนนี้ก็ชื่อ มะรีเปง ส่วนเราก็ดาวุฒ วันหนึ่ง ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น
Dawood มึง dengar สาธิต
เฮ้ย Dekat.
Oh, dekat, dekat.
เอ้ย apa? อะไรนะ โอ้ ไม่จริงมั้ง จริงเหรอ
Percaya.
แบบกูเหรอจะติดสาธิต
ติดจริงๆ
โป้ง
ติดจริงๆ ไปดู ไปดู ติดจริงๆ
ไหน ดูที่ไหน ดูที่ไหน
ติดด้วยกันหมดเลยนี่
ไหน ดูที่ไหน ดูที่ไหน
ติดกันหมดเลย
ไปดูที่ไหน
ไปดูกัน
ไป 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 ดูที่ไหน ที่ไหน Mano, mano? ไหน ไหน ตรงไหน ตรงไหน ไหน ไหน
นี่ นี่ นี่
ไหน ไม่เห็นมีเลย
นี่
โอ้ Nampak, nampak, nampak. Allah, เฮ้ย Masya Allah. แล้วก็สาธิต
เย้
จ่าเจ ลูกติดสาธิตแล้วนะจ่าเจ Daddy จ๋า Daddy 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 นี่อาทิตย์ติดสาธิตนะ Daddy
โอ้ย sungguh ke?
Sungguh.
อ๋อ
Daddy ไม่เชื่อเหรอ
ดีใจด้วย
โอ้
ลูกจ๋าดีใจด้วย
อ๋อเชื่อไหมนี่
เชื่อแล้วจ้าลูก
ถ้าไม่เชื่อถามซ้าย
โอ้
หนูได้เลย
ตาโปแล้ว
อ๋อเชื่อแล้วอ๋อ
เชื่อแล้วจ้า
อ่ะบอกแค่นี้ Daddy อะ
เดี๋ยว
นี่เดี๋ยวจะไปฉลองกับเพื่อนเหรอ
ได้เลยจ้า
ไปก่อนนะ Daddy อะ
สลามอะลัยกุม
ฝากให้สลามมีด้วยนะ Daddy ไปก่อนนะ
ยอ
บ๊ายบาย Daddy
Assalamu alaikum. Yeah. Let me tell you about my happiness. I get my happiness from Islam. It makes me kind and a better human. Oh, please come with me and I'll show you why. I smile because I'm happy. I'm a Muslim, that's what makes me happy, and that's the truth. Because I'm happy, 'cause I have the noble Quran, and that's where I get my rules. Because I'm happy, because my Lord is merciful and He is the forgiving one. Because I'm happy, and I have the Sunnah, which dictates what my life should do.
Dek, dek, siapa lo?
Oh ya, be. Lagi ya, be. แม่ไปหอรัตนวิไลเท่าไหร่แม่
200
200 โอ้ mahal แม่ ลดหน่อย
120 เอาสุดๆ 120
50 ได้เลย 50
70 ครึ่งทาง
70 60 60
70
60
65
65 ได้ได้
ขึ้นมา ไป
โอเค โอเค ไป
70 ใช่ไหม
เฮ้ย 65
ไป
ไป ไป
I smile because I'm happy. I'm a Muslim, that's what makes me happy, and that's the truth. Because I'm happy, 'cause I have the noble Quran, and that's where I get my rules. Because I'm happy, because my Lord is merciful and He is the forgiving one. Because I'm happy, and I have the Sunnah, which dictates what my life should do. I just wanna tell the world that we're happy. Just because we're Muslim doesn't mean we're angry. But when we see our fellow Muslims that are suffering, we just wanna help, 'cause we're one big family.
ถึงสักที หอรัตนวิไล อัลลอฮุอักบัร ทำไมไม่มาวะ
ออกไหม
เหนื่อยเว้ยโลก เออ นอนดีกว่าเว้ย
เช้าวันแรก
เซ็ง ตื่น เซ็ง อ๋อ ตื่น ตื่น ตื่นยัง
โอเค โอเค ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
โอเค เฮ้ย นี่ถอดหมวกด้วย ว้าว
อ้าว ขวดน้ำใครวะ มาทิ้งแต่เช้าเลย ไปขึ้นห้องดีกว่าแก
ไป
นี่นาย เราเตะบอลด้วยดิ
เล่นบอลใส่ขายาวไม่สะดวกว่ะ เล่นขาสั้นดีกว่านะ
เฮ้ย อย่าเลยแก แต่มันเห็นเอารัดนะ
ไม่ดีหรอ อยากถอดแล้วเนี่ย
มันก็ดี มันสะดวก แต่มันผิดกับหลักศาสนา เราว่าใส่ขายาวเล่นอะดีแล้ว
ดีใช่ไหม เออ งั้นเราใส่ขายาวเล่นก็ได้
ใช่ ใช่ เพื่อศาสนาเรา
ขอบคุณมากเว้ยที่เตือนเรา
เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เพื่อนกัน ไปเตะบอลดีกว่าไป
ม.4 ม.1 มันเหมือน
อะไร
เล่นบอลเหนื่อยชิบหายเลย โอ้ย ไม่อยากเล่นบอลใช่ไหม ไม่อยากเล่นบอลกับตินก็มาเล่นบอลบนบินบนโต๊ะเนี่ย บอลบนโต๊ะ บอลนี่บินคืนนี้เลยมึง
ปอปอนี่ไง
อ๋อปอปอคือถ้าฝั่งไหนได้ก็ฝั่งนั้นเลย แล้วจะตกลงจะเล่นหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันเหรอ เราไม่แน่ใจเลย
ห้ามเล่น มันฮารอมรู้หรือเปล่า พนันบอลเนี่ย
ทำไมอ่ะ
สุรา การพนัน เสี่ยงติ้วเนี่ย เป็นสิ่งที่ชัยฏอนเนี่ยเขาทำกันหรือเปล่า ชัยฏอนจะมาหลอกลวงเรา ห้ามเล่น
ตกลงไม่เล่นเหรอ
ไอ้แก งั้นเราไม่เล่นแล้ว เราไม่ชอบ
โอ้ย
เฮ้ย แก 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 เอาตัวเอาดิ แล้วก็ไปไหนกันเหรอ
เป็นไรนะ ถึงจะไม่ได้เพื่อนเราก็ยังเป็นเพื่อนนายอยู่นะ
น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเป็นไงบ้าง
จิบ
ไม่เท่าไหร่น้องสาวพี่
พวกนายไปเตะบอลเราไหม
ก็
ไม่ได้ ไม่ได้ เขาแบนแล้วต้องกลับหอไปละหมาด
เฮ้ย แป๊บนึง
เตะบอลนี่หนุกเว้ย
เอ้ย แกไปละหมาดก่อนได้ไหม เดี๋ยวเราไปเตะบอลก่อน เดี๋ยวเจอกันที่หอ
ไม่ได้
เออ นะ แป๊บนึง แป๊บนึง ไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไป
เฮ้ย พวกนายเรื่องเร็วๆหน่อยดิ ไปเตะบอลเนี่ย
ละหมาดก่อน ละหมาดก่อน
ละหมาด เออ งั้นวันหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมา ไป กลับก็ได้ไป
พวกนี้อยู่ขวางโลก
แล้วถึงนี้ แล้วถึงนี้
ไม่ลำบาก ไอ้ไม่เล่นบอลพวกเราอ่ะ พลาด แม่งรู้ว่าพวกมันพลาดอ่ะ
ใช่ ใช่
ขวางโลกจริงพวกนี้ ไปเตะบอลไป
แม่งหมั่นไส้ว่ะ
เฮ้ย
เซ็ง ตื่น เซ็ง อ๋อ ตื่น ตื่น ตื่นยัง
โอเค โอเค ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
โอเค
เอ้ย
ใส่ขายาวแม่งเล่นโคตรไม่หลอยเลยอะ
ใช่ถอดเลยดีกว่าขาสั้นจะได้เล่นสะดวก
ถอดเลย ถอดเลยปะ
มาแน่มาได้ใส่ขาสั้นแล้วไปเตะบอล
ใส่แล้วดูสะดวกว่ะ
เออไปไป
ตะวัน
เล่นบอลเหนื่อยชิบหายเลย
โอ้ยไม่อยากเล่นบอลใช่ไหมอยากเล่นบอลกับไม่อยากเล่นบอลกับตินก็มาเล่นบอลบนบินบนโต๊ะเนี่ยบอลบนโต๊ะบอลนี่บินคืนนี้เลยมึง
เฮ้ย
บอลนี่โคตรเด็ดเลย
ยังไงอ่ะบอลบนบินบนโต๊ะ
ยังไม่รู้หรอ
ยังไง
นี่ไงบินบอลเนี่ย
บินบอล
เล่นบอลแทง5คู่50 บาท ได้1,600สุดยอด เงินได้เงินไม่
แล้วอะไรคือหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งลูกครึ่ง
หนึ่งคือทีมไหนยิงมากกว่าหนึ่งยิงมากกว่าสองก็ได้
สมมติ สมมติเราเอาลิเวอร์โดนยิงประมาณ 5-1 อะไรแบบเนี้ย
เอา
ได้ไหมหนึ่งครึ่ง
ทีม ทีมนั้นก็ได้เงินเลย
ทีมที่ชนะลิเวอร์ใช่ไหม
ใช่ได้เงิน จะมาเล่นไหมไปเล่นดีกว่าไป
เฮ้ยได้เงินกับได้บาปอ่ะได้ทั้งคู่เลย
อุ้ยครั้งเดียวเองแก
ไม่ได้
อุ้ยแต่ได้เงินเยอะอยู่ใช่ไหม
ได้เงินเยอะเป็นพันเป็นหมื่นอ่ะ
นิดนึงนิดนึง
บาป
ครั้งเดียว
ก็บาปอยู่ดี
เพื่อนหรือผัววะ
ก็บอกว่าบาปไง
โอ้ครั้งเดียว
เฮ้ยมากับเราเออ
ครั้งเดียวเราขอแกไม่เอาเลยไปดีกว่าไปแก
ไป
ไม่เอา
ไป
เช่
เอาไปได้ดิ
เอาผมไม่เอาเลยด้วย
ไม่เอา
บอกตลอดเลยอย่าแทงบอลนะ
เป็นไงเรียนเป็นไงบ้างจิบโอ้ยสาธิตเลยนุ้ย
ผมเรียนนี่ดีนะเว้ยใครๆก็อยากเข้าสกีสเกีย
เออ
เฮ้ยเอาเฮ้ยพวกนายไปไหนมา
อ๋อนี่กะว่าจะกลับบ้านแล้ว
มาเตะบอลแล้วเหรอหนุกๆนี่เตะบอล
ไม่ได้ไม่ได้เขาไปแล้วต้องกลับไปละหมาดก่อน
อุ้ยเตะบอลแป๊บเดียวเองเตะบอลเล่าหน่อย
เดี๋ยวเราค่อยกลับไปละหมาดได้ไหม
เดี๋ยวไม่ทันดิเดี๋ยว
อุ้ยทันเออเราเก่งเราเก่งกลับทัน
พวกนายคิดดีๆนะเว้ยเตะบอลหนุกนะเว้ย
บอลมันนานไม่ทันหรอก
แป๊บเดียวเดี๋ยวเราตามไปไปก่อนเลยไปไปก่อนเลยไป
เฮ้ยคิดถูกว่ะไปเตะบอล
ไปเตะบอลกันไป
บอลหนุกเว้ยเตะบอลบนโต๊ะ
ทำไมพวกเราเล่นบอล โดลากขาไปเลย
ยิงสูงๆชิบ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 เฮ้ยชนคานด้วย เอาเฮ้ยไปไหนมาวะ
ไม่บอก
เฮ้ยไปแว้นหน่อยนี่เบื่อเบื่อเงาเงา
ป้าก็โง่
ไม่เปลืองน้ำมันไปแว้นกัน
ได้อยู่เดี๋ยวก็ไปเติมบ้างครับพี่
เออไปไปแว้น
ไปไป
แว้นหนุกหนุกเว้ย
เร็วเร็วเร็ว
ว้าว
แกต้องแบบ
ไป ไปเลย
โอ้ย
ฝันร้ายเหรอเนี่ย